สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มา ตัดหญ้าให้แม่ต้อยครับ
เพิ่นคือสะพายมีแนวพายเนาะค่ะ
สุดๆกับว่าพร้อมมันได้พี่น้องเฝ้าครับเฝ้า
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีอยู่บ้านของแม่ต้อยเนาะค่ะ ไอ เรื่องที่คลิปก่อนเนาะค่ะ ที่เฮาลงคลิปไปเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องกะทารอเบิ่งเด้อค่ะเดี๋ยวมาแลงแม่แม่ต้อยเพิ่นกะสิสิเฉลยเนาะค่ะเพิ่นก็จะบอกเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจัดงานอีหยังเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้องานค่ะมื้อนี้เป็นมื้องานแล้วก็ตอนนี้เฮากำลังเตรียมงานค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าแฟนอิหล่าบ้านนาเพิ่นกำลังจะเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ เตรียมสถานที่ค่ะ เดี๋ยวจังมาแลงจังไปลุ้นอยู่ในช่องของแม่ต้อยกันเนาะค่ะเพิ่นจะเฉลยละค่ะรอลุ้นรอชมอยู่ช่องแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้เนาะค่ะเฮากะกำลัง ตัดหญ้าเนาะค่ะ ตัดหญ้าเพื่อใส่จะใส่สถานที่นี่เนาะค่ะ
พูดย้ำไปไกล อันตรายอันตรายย้ำไป
<laughs>
ไม่เห็นรถได้ยัง
คุณค่ะ ทางที่เฮ็ดอีหยังกันเนาะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่ได้สนใจหรอกค่ะไม่ได้ยินอีหยังเลยตอนนี้
อ้วน <laughs> อ่อนอัวแน่จักหน้อยเนาะค่ะ คุณค่ะเจ้าของงานป้าดมาในชุดสีชมพู <laughs> พุ่นอ่ะมื้อนี้เพิ่นแบบมาชุดสีชมพูค่ะค่ะนี่
เบิ้งเบิ้งชุดรอดค่ะ มื้อนี้
<laughs>
แบบมีความสุขในรอบปีค่ะ
เอออันนี้ความสุขในรอบปี <laughs> เป็นหยังเนาะพี่น้อง
จังละจังรอใส่เนาะ
<laughs>
จังรอเบิ้งเด้อค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ต้อยสิเฮ็ดหยังบ่นี่พาหมู่เฮ็ดหยัง
<laughs> โอ้ย ให้รุ่นโดนคักได้เดี๋ยวนี้ <laughs>
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ อันนี้อันนี้เนาะค่ะ
อาจารย์ตั้ม
จานตั้มรถซาเล้งค่ะ <laughs> ลูกชายแม่ต้อยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ลูกชายคนใหญ่แม่ต้อยจ้า อันนี้คือไอ้ตั้มเนาะค่ะ
เดี๋ยวจะพามันไปย่อแขครับวันนี้
ค่ะ บ่แม่นตั้มรถซุกเด้อพี่น้องตั้มซาเล้งค่ะนี่
ดีเตาซาลี
<laughs> ตำซาเล้งจ้า ต่อไปเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาจะพากันขนเอาแคร่ค่ะพี่น้อง ขนเอาแคร่เนาะค่ะ แคร่อยู่เรือนอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะ เอาไปไว้ท่านั่งกินข้าวเนาะค่ะ เอาไว้ให้แขกนั่งกินข้าว อันนี้แขกก็จะเอิ้นแต่พี่แต่น้องเจ้าของเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้จัดงานใหญ่เนาะค่ะ พู้นค่ะ ตอนนี้กำลังพากันหาวิธีเอาแคร่ออกมาเนาะค่ะ
แย่งนะ
<laughs> มันคารถค่ะพี่น้อง มันคารถ <laughs> ว่าสิพากันแบกออกมาค่ะจะตาข้างในเนาะค่ะ
แย่งออกทั้งนี่ทีแล้วท้องมันมันหนักขึ้นแก่
พู้น แคร่ไม้แดงเนาะค่ะ มันหนักจ้ะ
เออห้าเดือนห้าขึ้นมาแล้วแบบนี้ไปออกไปเจ๊งอันนี้เขาเรียกกันไหม
อันนี้คือจะเอาแคร่ไปนั่งเนาะค่ะพี่น้อง นั่งไว้กินข้าว ไอ้ให้ไทแขกนั่งกินข้าวเนาะค่ะ คือทางบ้านเรานิยมเอาแคร่เนาะค่ะไปนั่ง
ไปไปไป
พู้นค่ะ
คอย ว่ามันว่ามัน เอาเลย
เอางูมาว่ามัน
นั่น
ว่าท่านงูมัน
ฮะ
ทางมันหล่นนะ
ขานรถตั้ง เออไป ไปไปเอาเอาเอาใส่จะทีนะ คนนึงอยู่กลาง
โอเค
อ่ะอยู่อยู่ที่เออ
ไป
ไป
ตั้งหน่อยเดี๋ยวใส่มือเดียวพอ
เออนะ <laughs> นิ้วเดียว นิ้วเดียว
ตั้งหน่อยครับ
สร้างได้นิ้วเดียว
ตั้งหน่อยงัดพอแล้ว
<laughs> เห็นค่ะพอจะว่าโซ่อันพลังอีกได้ค่ะ <laughs> คุณแล้วค่ะ อันนี้ก็อยู่เฮือนบ่ไกลกันเนาะค่ะ เพิ่นเอาตัวนี้ไปไว้แล้วเนาะค่ะ ก็หากจะมาเอาอีกอันนึงค่ะ
เดี๋ยวเคียงเสียงเดี๋ยวไปเอาเคียงเสียงกันได้
เตรียมงานครับเตรียมงาน
เดี๋ยวผมเชียร์เตอร์กันเด้อ
มาลุ้นกันครับว่าเป็นงานอย่างครับ
มันนี้มีนักร้องรับเสื้อได้พี่น้องมันนี้แดงแดงจิตตะกรกันมาพี่น้อง
โว้ โอ้
แดงจิตตะกรกันมารอชมว่าเป็นผู้ใดพี่น้อง
ค่ะ
รอชมรอชม
แดงจิตรกรที่มาว่าซั่นค่ะ มื้อแลงเนาะค่ะ อันนี้ก็กำลังเตรียมการเตรียมงานเนาะค่ะ มื้อแลงนี่ล่ะค่ะ มื้อสันวันดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ารอชมในคลิปของแม่ต้อยเนาะค่ะแม่ต้อยจะเป็นผู้บอกเองเนาะค่ะ
พุ่มเพียเตอร์ได้
ว่างานงานนี้คืองานหยังก็ถ้ารอชมเด้อค่ะ
งานงานนี้มีแต่ผักค่ะ
มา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 เอาเอา
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาเคียงเสียง
คุณค่ะ อันอ้ายกับน้องชายเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสิขี่ซาเล้งไป
บายบาย
น้องสาว
มากันบาย บ๊ายบายเร็ว
เอ้ยเนี่ยค่ะ ตาหักข้างได้เห็นตาสั่งข้างได้หมดนะตาดำหมดนะโอ้ย อืม
ไม่บ่เอาบ่อยากได้
เพราะว่า
โอ้หวัน
อันนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมกับข้าวเนาะค่ะ นะคะ มีเห็ด
โอ้ยยันเมียข่อยฮ้อน
มีเห็ดเนาะค่ะ แล้วก็
เป่าเปิดมาเด้อ
มีปลาเนาะค่ะปลานิล
มีดได้ในมือนี่
แล้วก็
โอ้หัวสองลมแน่จังหน่อย
อันนี้กำลังเพิ่น เพิ่นกำลังเตรียมอิหยังคะนี่ เตรียมจะเฮ็ดอิหยังน้อ
เครื่องย่ำจ้า
โอ้ เครื่องยำ
เตรียมไว้ค่ะเวลาเฮ็ดจะง่าย
ค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ในการ อุปกรณ์ในการเตรียมยำเนาะค่ะ
ห่วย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 มือแรกมันคืออันยายจืนคือสีมากมือแรง
ยาย ยายจื่นสิมามื้อแลง <laughs> ฟ้าร้องเนาะค่ะ
ยายจืนมาแล้วค่ะคุณเบิ่งค่ะ
ฟ้าร้องยายจื่นสิมาค่ะมื้อแลง
ยายจืนสีมากค่ะยายจืน
<laughs> นี่ค่ะ อันทางพี่ด้าน ด้านพี่เนาะค่ะ มากับเสียงเพลงตลอดเด้อค่ะ ทาง ทางนี้ค่ะ
หวันครับพี่น้อง
<laughs> เออ
มีพัดลมเยอะบาท
อันนี้เพิ่นยกแคร่ยกหยังมาเตรียมพร้อมเนาะค่ะ เตรียมพร้อมมื้อแลงค่ะ เตรียมแคร่มาไว้เนาะค่ะ ไว้ท่านั่ง เพราะว่าทางบ้านนี้นิยมใช้แคร่
เอายีทองวะเอายีทองวะ
อือ ไว้ท่านั่งเนาะค่ะ นิยมกัน แต่เพิ่นก็จะไปเอาโต๊ะกับเก้าอี้เนาะค่ะ มา มาวางนี่อยู่ ตอนนี้เนาะค่ะก็ได้ขนโต๊ะขนหยังเนาะค่ะ มาเตรียม เตรียมพร้อมเนาะค่ะ เตรียมความพร้อม
มันถือว่าสองแถวนะ
ลุ้นกันค่ะพี่น้องลุ้นกันค่ะ
ต้องแล้ว
ไอ้เฮ็ดให้ เอฟ ซี ลุ้นคักเด้อเดี๋ยวนี้เนาะค่ะ ว่ามันเป็นงานอิหยัง
ว่าว่าผิดแล้วตอนผิดตอน
<laughs> อันนี้เนาะค่ะ อัน อันนี้ด้านอัน อันพี่น้องเพิ่นได้หน่อไม้เนาะค่ะ มาต้อน ได้ฮอดหน่อไม้ อันหน่อไม้ส้มก็มีค่ะ หน่อไม้อัดก็มีพี่น้อง เนี่ย เพิ่นก็สิปาหน่อไม้หลาย
อีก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 
เพิ่นค่ะ ตอนนี้เตรียมโต๊ะเตรียมสถานที่เนาะค่ะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ ก็ทางนี้ก็กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่เนาะค่ะ ด้านหลังนี่ ด้านหลังก็กำลังเตรียมเฮ็ดกับข้าวค่ะ อันนี้ก็ได้ช่างน้อย ได้ช่างเก่ง แล้วก็ได้ไอ้ลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ มาเฮ็ดช่วยกันกับแฟนอิหล่าบ้านนามาเฮ็ดช่วยกันเนาะค่ะ
เอาเอาอย่างไปห้อง
อันฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆค่ะพี่น้อง สงสัยยายจื้นสิมาหาอยู่ดอกค่ะมื้อแลงนี่ พู้นค่ะ เป็น เป็นสีลมๆมาแล้วค่ะพู้นน่ะ คันตกก็ตกมางามงามเนาะค่ะ อย่าเอาพายุมานำเนาะค่ะพี่น้อง พู้นค่ะ โอ้ย
ยายจืนคือสีมาละเจ เอฟ ซี ยายจืนสีมาหาละจ้า
<laughs>
ยายจืนคือมาเร็วเห็นเนาะยายจืน
เพิ่นก็สิมาอยู่บ่จักแหล้วค่ะพี่น้อง เตรียมฮอดไมค์เตรียมฮอดเครื่องเสียงไว้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิมานำเสียงแหล
ผมมาแต่แย่จืด้แย่เงียบกับมาได้ไหม
ว <laughs> เพิ่นค่ะนี่ค่ะอวยมาทางด้านพี่เนาะค่ะก็พี่น้องก็มาซอยกันค่ะพี่เตรียมหม้อข้าวหม้อน้ำแล้วนะคะพี่
พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งของยาว
บายดูหลายล่ะสาวจอย
โอ้ย สาวใจมาของเงา บัวจับซื่อ
อุ้ยฟ้าฮ้องมาแล้วค่ะคุณเนี่ย เพิ่นค่ะเพิ่นเตรียมโต๊ะแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะก็จะ เพิ่นค่ะตอนนี้ก็การเตรียมการงานเนาะค่ะก็กำลังเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ
เก่งหน่อยชาแนลมีงานเฮ็ดพี่น้อง หมอลำไฟล่าง
ล้างถังน้ำแข็งเนาะค่ะจะใส่น้ำแข็งค่ะ คุณค่ะอันนี้ก็คือบริเวณในงานเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมกับข้าวก็กำลังจะแล้วเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ เหลือแค่ปรุงค่ะพี่น้อง ก็จะมียำแหน่เนาะค่ะต้มปลาแหน่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม้อหม้อแนวกินเราค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หม้อกับข้าวเราเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ อันนี้อุ่นค่ะอุ่นแนวกินซื่อๆเนาะค่ะเพราะว่าเรา เราแกง เรากำลังข้างหม้อข้างหม้ออยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ
ปอกต้มนั่นละมันแสบเยอะสิไปต้มนั่นละจังปอก
นี่ก็คือบริเวณเนาะค่ะทำจักหน่อยก็จะได้เชิญแขกเนาะค่ะมาในงานเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้เนาะค่ะเฮากะอันเตรียมงานเนาะค่ะใกล้จะแล้วแล้วเนาะค่ะก็ยังแค่จะปรุงเนาะค่ะไอ้ค่ะกับข้าวค่ะกับข้าวก็ ถือว่าเกือบจะแล้วเนาะค่ะจังไดในคลิปคลิปนี้เนาะค่ะก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะไปติดตามไปรอลุ้นกันเนาะค่ะว่างานงานนี้คืองานอีหยังเนาะค่ะให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ลุ้นอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังใดกะมื้อแลงนี้แหละค่ะไอ้แม่ต้อยเพิ่นจะลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะลงคลิปเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่เนาะค่ะความแบบว่าเซอร์ไพรส์อีหยังกะถ้าเบิ่งมื้อแลงแม่ต้อยเพิ่นได้เอาลงให้เบิ่งกันแน่นอนเนาะค่ะ
ไปต้อย มาไปบายเอฟซีนะ นักร้องมาได้พี่น้องนักร้องมาแล้วเจ้าภาพครับ
เป็น เออนะ มีนักร้องอีกค่ะ
เจ้าภาพรอสวย
เดี๋ยวจะไปล่าเดี๋ยวจะกะจะไปล่ากับเจ้าภาพเนาะค่ะเพิ่นจะไปล่ากับเจ้า
ไม่ต่อยไม่ต่อยสวยได้หมดปวด
ๆสวัสดีค่ะ
ภาพเนาะค่ะ ชมพู่ค่ะได้อพี่น้อ
สีชมพูตัวสีชมพู
สวยบ่ค่ะพี่น้อง
ง อันเกินเกินหน่อยคลิปนี้ก็จะเกินไว้ซะก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวมาแรงถ้าไปเบิ่ง
รอชอบอีกหลายคลิปอ่ะเนี่ย
ในคลิปแม่ต้อย <laughs> จ้า
ค่ะ
ว่านักร้องในสิมาแน่ แต่ว่าเดี๋ยวที่
จ้า
เชิญนักร้องวะ
ตะกอนมาแน่นอนพี่น้อง เตรียมวงครับ
ตอนนี้ก็เตรียมงานแล้วเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะค่ะเหลือแค่นิดนิดๆหน่อยๆอันกับกับข้าวเนาะค่ะจังใดคลิปนี้ก็ฝากไว้นำเด้อค่ะทีมงานของเฮาก็มีแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ ค่ะ
สร้างน้อยนะคะสร้างน้อยพาเพลินสาวจอยชาแนลแล้วก็เก่งหน่อยชาแนลเนาะค่ะก็อย่าลืมอิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะค่ะพี่น้องล่ะจังใดก็ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะค่ะกับแม่ต้อยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย